รอบนี้แมว5ตัว เอ้ย ปลา5ตัวนะทุกคน ไปไหนอีกวะ เอ้ย แอบอยู่ แอบอยู่ ถ้าเรายิ่งตามนะทุกคน มันก็ยิ่งหนี ยิ่งหนี ยิ่งหนี เห็นไหม มีใครรู้ไหมว่าปักเป้าเอามาทำอะไรได้บ้างอะทุกคน คือเราลองกินแล้วเราก็ตาย <laughs> อันนี้ไม่ทำอะไรอะ คือเราตกปลาได้มานะทุกคน หนังสือนั่นเนี่ย ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรเลย ใครรู้ว่าอันนี้เอาไว้ทำอะไรได้เนี่ยทุกคนแจ้งเราเข้ามาหน่อยนะ คือเราไม่รู้อะ ฝากคอมเมนต์ด้วยนะทุกคน